โอเคนะครับทำการแก้ไข ครับ กุญแจสตาร์ทนะครับ พร้อมกับนี่ฮะนี่กุญแจเดิมนะครับ เมื่อเช้าเราทดสอบใช้กุญแจสำรองฮะนี่เป็นกุญแจเดิมที่ลูกค้ามีมาบิดจนหักแบบนี้ไปแล้วนะครับ โอเคนะฮะทำกุญแจใหม่แบบนี้ฮะพร้อมกับแก้ไข ฟันกุญแจนะครับ มาทดสอบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะแหย่เข้าไปครับง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะ บิด เรียบร้อยครับ ไฟขึ้นนะครับ สตาร์ทได้ไหมลองดูฮะ สตาร์ทผ่านเรียบร้อยนะครับ ดึงออกมาฮะ ทดสอบอีกครั้งนึงก็ได้นะครับกุญแจเป็นกุญแจพับได้แบบนี้นะครับ กดตรงนี้ก็เด้งออกมานะครับเวลาจะกดพับก็กดตรงนี้แล้วมือดันนะครับแบบนี้ โอเคนะลองเสียบครับ นี่ฮะ สวยด้วยนะฮะตัวนี้หลังแดง ครับเป็น ไทรอาหลังแดงครับโอเคนะฮะทดสอบกดล็อกฮะ ล็อกนะฮะกดคลายล็อกฮะ กดคลายล็อกเรียบร้อยครับ สำหรับใครที่ใช้ Honda Civic เอฟ ดี นางฟ้าโฉมนี้นะฮะ มีอาการกุญแจคอหักนะครับแบบนี้ฮะ พามาชมอีกหนึ่งรอบ นี่ครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ ใช้งานมาแล้วหักครับแยกส่วนแบบนี้เราทำกุญแจใหม่เป็นแบบพับแบบนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับลาไปก่อนครับ